ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาวง สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้การอำนวยการของท่านผู้อำนวยการรัฐพันธ์ตุงชีพ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาวง วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางพรทิพาคาวีวงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการ บุคลากรในสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และพุทธศาสนิกชน เข้าร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดเฉลิมพระเกียรติวรวิหาร อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี โดยมีนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นำโดยนางรัฐพันธ์ตุงชีพ เข้าร่วมโครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา ครบ หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นำโดยนางรัฐพันธ์ตุงชีพ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร สกรระดับอำเภอเขาวง ประชุมร่วมจัดทำแบบทดสอบคู่ขนาน ณ ห้องประชุมโฮมเจอ สกรระดับอำเภอเขาวง วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางรัฐพันธ์ตุงชีพ ร่วมประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ครั้งที่ แปด ณ หอประชุมบุรพา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นำโดยนางรัฐพันธ์ตุงชีพ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร สกรระดับอำเภอเขาวง ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี อำเภอเขาวง ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดทรงศิลา บ้านทรง ตำบลกุดปลาค้าว อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นำโดยนางรัฐพันธ์ตุงชีพ พร้อมด้วยข้าราชการครู เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ ดำเนินงานจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ Performance Agreement ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมบุรพา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางรัฐพันธ์ตุงชีพ มอบหมายให้บุคลากร สกรระดับอำเภอเขาวง เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาราชพฤกษ์เกม ครั้งที่ ยี่สิบหก ณ โรงเรียนกาญจนาภิเษก วิทยาลัยกาฬสินธุ์ อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางรัฐพันธ์ตุงชีพ มอบหมายให้บุคลากรสกรระดับอำเภอเขาวง ร่วมงานทำบุญทอดกฐินสามัคคีอำเภอเขาวง ณ วัดทรงศิลา หมู่ที่สี่ ตำบลกุดปะค้าว อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นำโดยนางรัฐพันธ์ตุงชีพ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรสกรระดับอำเภอเขาวง ร่วมประชุมติดตามผลการดำเนินงาน และมอบหมายงานตามภารกิจ ณ ห้องประชุมโฮมเจ๋อ สกรระดับอำเภอเขาวง วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นำโดยนางรัฐพันธ์ตุงชีพ พร้อมคณะครูและบุคลากรสกรระดับอำเภอเขาวง ร่วมสืบสานประเพณีวันลอยกระทง วันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง โดยได้ร่วมกันจัดทำกระทงจากวัสดุธรรมชาติ และร่วมประชาสัมพันธ์ให้นักศึกษาและประชาชน เข้าร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทง และได้เข้าร่วมพิธีเปิดงานประเพณีวันลอยกระทง ร่วมกับนายโกศลธรรมวิเศษ นายอำเภอเขาวง และหน่วยงานทุกภาคส่วน ณ อ่างเก็บน้ำสายนาเวียง ตำบลคุ้มเก่า อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นำโดยนางรัฐพันธ์ตุงชีพ และคณะนิเทศ สกรระดับอำเภอเขาวง ลงพื้นที่นิเทศโครงการปฐมนิเทศนักศึกษา ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และนำนักศึกษาร่วมแรงร่วมใจทำความสะอาด ปรับภูมิทัศน์ให้สะอาดร่มรื่น พร้อมให้บริการ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบล ทั้งหกแห่ง วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นำโดยนางรัฐพันธ์ตุงชีพ เข้าร่วมเป็นเกียรติงานมหกรรมวิชาการ ปฏิวัติการศึกษาพัฒนาสพมกาฬสินธุ์สู่การเรียนรู้วิถีใหม่ พร้อมร่วมต้อนรับนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ณ หอประชุมโรงเรียนคำม่วง อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นำโดยนางรัฐพันธ์ตุงชีพ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร สกรระดับอำเภอเขาวง ร่วมพิธีวางพวงมาลา และถวายราชสดุดี เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสถานศึกษา ทำความสะอาดและปรับปรุงภูมิทัศน์ เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาวง วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นำโดยนางรัฐพันธ์ตุงชีพ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร สกรระดับอำเภอเขาวง จัดพิธีมอบประกาศนียบัตรและวุฒิบัตรของผู้สำเร็จการศึกษา ประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมโฮมเจ๋อ สกรระดับอำเภอเขาวง วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวรัตนาพรเพ่งพนม ครูคศหนึ่ง ได้ร่วมเป็นวิทยากรโครงการอบรมพัฒนาทักษะการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร English Boot Camp สำหรับนักศึกษา สกรระดับอำเภอนาคู ณ สกรระดับอำเภอนาคู วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นำโดยนางรัฐพันธ์ตุงชีพ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร สกรระดับอำเภอเขาวง ร่วมบริจาคโลหิต และร่วมจัดโรงทานวันบริจาคโลหิต ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หอประชุมอำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาวง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณค่ะ